สวัสดีค่ะทุกคน น้องซีเจสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคน
โอเค วันนี้นะคะทุกคนเราและครอบครัวน้องซีเจพี่เอโรปู่กับย่าวันนี้ เราจะออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะวันนี้จะขึ้นเขากันอพยพกันเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะเพราะว่าวันนี้อากาศ 33 up คือแบบร้อนที่สุดในเมืองบูซาตุรกีเลยนะคะ ก็คืออยู่บ้านกันไม่ได้แล้วก็ต้องไปหาออกไปหาเอาบรรยากาศเย็นๆบนเขานะคะ ตกเย็นๆเราก็ค่อยจะกลับมา ส่วนพรุ่งนี้วันหยุดอีกวันเราก็ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวก็คงออกนอกบ้านอีกแล้วค่ะแต่ไม่รู้ว่า plan จะไปไหนกันนะคะ แต่วันนี้เราก็จะออก เอาอาหารไปทำกินนอกบ้านกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เราไปชมบรรยากาศกันบนเขากันเลยนะคะทุกคน Let's go Dennis let's go bye bye let's go <laughs> ไปพาป๊าป๊าไป ถึงแล้วนะคะทุกคนของเราแน่นรถเลยนะคะ นี่แหละค่ะสถานที่ปิกนิกเรานะคะ ที่สวยเลย Bu ne yavrum? นี่พิมพ์เดินหาเก็บเชื้อฟืนนะคะ เชื้อไฟนะคะนี่ อีดอกต้นสนเนี่ย เป็นตัวฟืนชั้นดีเลยนะทุกคนไปลูกไปเก็บนู่น Başka var orada var bak นู่นไปลูกไปเก็บแล้ว Yavaş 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 โอเค เอาให้แม่มา กิบอันนี้แก บักคิมโอ้เก่งมากลูก Orada var başka orada var โอเค โอเค มาให้แม่ลูก Başka orada var เก็บไปลูกเก็บไป ไปอู้ Başka Başka Bravo sana แกะบุเลยแกะไปใส่กองมันไว้ลูกไป โอเคครับ นี่นะคะ ฟืนชั้นดีเรา เอาไว้สำหรับบาร์บีคิวในนี้โคยลูก โคยปุตะ โยนลงลูก โอเค Bravo sana บอกแล้วทุกคนว่ามาที่นี่จะหนาว ต่างกันยังกับฟ้ากับเหวเลยนะคะ บูซ่ากับเขาอูลูด้าเนี่ย พิมพ์ก็ใส่กันหนาวตัวหนาเลยนะคะ ส่วนสามีพิมพ์ก็กำลังเตรียมของปิ้งย่างนะคะ Now Elo make breakfast นะคะทำอาหารเช้าก่อน เดี๋ยวมื้อเที่ยงก็จะเป็นพวกบาร์บีคิวนะคะทุกคน
Denize hangisi?
ตอนนี้อาหารเช้าอิ่มแล้วนะทุกคน พิมพ์พาน้องซีเจเข้ามาหลบอยู่ในรถเพราะว่าข้างนอกลมเย็นมากนะคะ ก็คือต่างจากที่บ้านนี่คืออบอ้าวมากนะคะ มาตรงนี้คืออากาศเย็นน้องซีเจน้ำมูกไหลเลย ก็เลยพาลูกมาหลบอยู่ในรถนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวยังไงตอนเที่ยงเราก็จะต่อเป็นบาร์บีคิวนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็จะให้เป็นฝีมือของปู่เป็นคนทำนะคะ กับพี่เอโรค่ะ ดูปู่กับย่าเขาไปถ่ายรูปให้กันทุกงานเลยน่ารักเขาหามุมให้กันถ่ายรูปคุณนะ I don't know why ย่าหลานเขาหามุมถ่ายรูปกัน ย่างไก่อยู่ดีๆตำรวจมาทักนะคะ พื้นที่เขาห้ามย่างไก่นะทุกคน
Onlar bir şeylerinde kaldı
1 Eylül'e kadar yasak. Ha, uzatırlar mı bilmiyorum. Şu an için emir böyle.
Alanlarına serbest değil oluyor.
Aslında piknik alanlarında yasak zaten. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
เราก่อไฟอยู่ดีๆตำรวจมาทักนะคะทุกคน ก็สรุปว่าพื้นที่เนี้ยบนเขาเนี้ยก็คือปิ้งย่างไม่ได้ก่อไฟไม่ได้นะทุกคนเนาะเป็นกฎออกมาแล้วเพราะว่าตุรกีมันมีไฟป่าบนเขาเยอะเนาะมันก็เลยออกกฎนี้มาใหม่นะคะทุกคนสรุปแล้วก็ต้องดับไฟแล้วก็ กินเป็นเมนูอื่นแทนนะคะทุกคน เซ็งเลย เราก็ต้องเคารพกฎเขาด้วยนะทุกคนเนาะพอเวลาไฟไหม้มามันก็ไม่คุ้มอะไฟป่าอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ต้อง save แล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ
Taşları taşıyın.
อุ้ยปัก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  One, two, one, two.
Bıçakla şöyle yapsana. Hep böyle bak böyle. Bıçağı çevirse olacak. Kafa çalışmıyor ki.
One, two. Gitti. Niye miลูก <laughs> โยก
Ye bakalım karpuz. Hadi ye karpuzunu göreyim. Ye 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 ye.
สรุปพิมพ์ก็ได้กินแต่แตงโมนะคะทุกคน แล้วก็จะกลับบ้าน <laughs> นะคะ มากินแตงโมฉ่ำๆกัน เดนิส ซีเจ <laughs> ซีจ้า Neden ben biraz สรุปคือเราได้ย้ายมาต่อบาร์บีคิวที่บ้านกันนะคะทุกคน วันนี้ดวงสวยพ่อปู่เลยเลี้ยงเบียร์6 ขวดซะเลยวันนี้นะ
Deniz'in sandalyesi nerede? Deniz nerede sandalye?